สวัสดีทุกคนยินดีต้อนรับกลับสู่ Thai Guru Vehicle ช่องที่ให้ข้อมูลจริงใจเกี่ยวกับรถที่ขับเคลื่อนชีวิตประจำวันและการผจญภัยสุดสัปดาห์ของเรา วันนี้เราจะมาพูดถึงตำนานอย่างโตโยต้าไฮลักซ์รุ่น 2025 รถกระบะที่ไม่ใช่แค่รถธรรมดาแต่เป็นรถที่ฝ่าฟันทุกสภาพจากสนามแรลลี่ทะเลทรายไปจนถึงถนนในเมือง และตอนนี้มันพัฒนาให้ฉลาดขึ้นสำหรับคนอย่างเราที่ต้องการความน่าเชื่อถือโดยไม่ยุ่งยาก มาดูกันเลย เริ่มจากคุณสมบัติเด่นที่ทำให้ไฮลักซ์เป็นตัวเลือกที่เหมาะกับถนนไทยและอื่นๆ แชสซีแบบบันไดแข็งแกร่งออกแบบมาให้รับน้ำหนักได้ถึง 1 ตัน และลากจูงรถพ่วงได้โดยไม่เหนื่อย รุ่น 2025 มาพร้อมเครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบ 2.8 ลิตรให้พลัง 201 แรงม้าและแรงบิดมหาศาล 500 นิวตันเมตร เพิ่มระบบไฮบริด 48V ในรุ่นท็อปเพื่อการเร่งที่ลื่นไหลและประหยัดน้ำมันมากขึ้น ประมาณ 10 กิโลเมตรต่อลิตรในการขับขี่ผสม เหมาะกับการเดินทางไกลจากกรุงเทพมหานคร ถึงเชียงใหม่ระบบขับเคลื่อน 4x4 แบบพาร์ทไทม์เกียร์ต่ำระบบควบคุมการลงเขาและล็อกเฟืองท้ายช่วยให้พร้อมลุยโคลนฝนหรือเส้นทางภูเขา ความปลอดภัยเพิ่มขึ้นด้วยถุงลม 7 ใบระบบควบคุมการทรงตัวและ Toyota Safety Sense อย่างการเตือนก่อนชนและเตือนการออกนอกเลน ดีไซน์ของไฮลักซ์ดึงดูดสายตาโดยไม่ต้องตะโกนด้านหน้าที่ปรับโฉมใหม่มีกระจังหน้าสี่เหลี่ยมโค้งขนาดใหญ่ตกแต่งด้วยโครเมียมและสีดำเปียโน คู่กับไฟหน้าเลดเรียวที่ตัดหมอกได้ดีท่าทางแข็งแกร่งด้วยซุ้มล้อโค้งและล้ออัลลอย 18 นิ้วคู่ยางออฟโรดความสูงใต้ท้องรอเรือถอถุง 310 มิลลิเมตร ช่วยให้ผ่านหลุมบ่อหรือน้ำท่วมได้สบาย ท้ายรถมีที่จับช่วยยกประตูและรุ่น Black Edition เพิ่มความเท่ด้วยสีดำทั้งคันจากกระจกถึงตราสัญลักษณ์ เหมาะกับฉากรถกระบะในไทยที่เต็มไปด้วยสีสัน ภายในผสมผสานความทนทานสำหรับงานและความสะดวกสบายประจำวัน ใช้วัสดุผ้าทนทานและพลาสติกแข็งที่ทำความสะอาดง่าย ทนต่อการหกเลอะจากตลาดหรือฝุ่นไซต์งาน แต่โตโยต้าเพิ่มความกว้างขวางในห้องโดยสารแบบ double cab นั่งได้ 5 ที่สบายมีช่องเก็บของเพียบจอสัมผัส 12.3 นิ้วพร้อม Apple CarPlay และ Android Auto ไร้สายช่วยให้เชื่อมเพลงหรือนำทางได้ลื่นไหล จอแสดงผลดิจิทัล 10 นิ้วให้ข้อมูลชัดเจนระบบปรับอากาศอัตโนมัติ 2 โซนเย็นเร็วในความร้อนเมืองไทย รุ่นสูงมีเบาะหนังและไฟแอมเบียนเพิ่มความผ่อนคลาย สมรรถนะคือจุดเด่นที่ไฮลักซ์โชว์พลังแบบไม่ต้องตื่นเต้นเครื่องดีเซลเร่งได้เต็มที่0ถึง100 กิโลเมตร ชั่วโมง ในราว 10 วินาทีเกียร์อัตโนมัติ 6 สปีดเปลี่ยนเกียร์คมชัดสำหรับการแซงบนทางหลวง ออฟโรดแข็งแกร่งแม้พื้นขรุขระระบบไฮบริดช่วยให้การคลานช้าลื่นไหล บนถนนเรียบควบคุมได้ดีสำหรับครอบครัว แม้พวงมาลัยแบบไฮดรอลิกจะหนักนิดตอนขับช้า แลกกับการควบคุมแม่นยำบนทางวิบาก ประหยัดน้ำมันดีแม้บรรทุกหนักและปล่อยมลพิษตามมาตรฐาน จุดขายพิเศษคือความน่าเชื่อถือที่เหนือชั้น คว้าชัยดาก้าแรลลี่ 4 สมัยรวมถึง 2025 แสดงว่ามันอยู่ได้ทุกสภาพค่าขายต่อสูง ซื้อวันนี้ขายวันหน้าไม่เสียใจ และใช้งานได้หลากหลายทั้งเกษตรกร ครอบครัวหรือนักผจญภัยในไทยที่รถกระบะคือเส้นเลือดใหญ่ไฮลักซ์ไม่ใช่แค่ทนทานแต่เป็นการลงทุนที่ให้ความอุ่นใจ ถ้าคุณมองหารถใช้งานที่แข็งแกร่ง มีหัวใจรุ่นนี้คือคำตอบกดไลค์ถ้าเป็นทีมไฮลักซ์สมัครสับสไตล์ทดสอบรถไทย และบอกในคอมเมนต์ว่าคุณอยาก modify ฝันอะไรบ้าง ไว้เจอกันใหม่ใน